วันนี้จะมาพูดเรื่องผังผืด เอ๊ะ พังผืดใต้ลิ้นนะครับ ใต้ลิ้นทุกคนจะมีเส้นอยู่เส้นหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าพังผืดใต้ลิ้น ซึ่งเจ้าพังผืดเนี่ยโดยทั่วๆไปแล้วทุกคนมีเป็นเรื่องธรรมชาติ หมอก็มี เพียงแต่ว่าบางคนเนี่ยพังผืดนี้มันจะเกาะสูงกว่าปกติทำให้ส่งผลต่อการพูดทำให้พูดไม่ชัด หรือบางคนกระดกลิ้นไม่ได้นะครับ ซึ่งกรณีอย่างนี้เราสามารถแก้ได้โดยการตัดพังผืดทิ้งนะครับ ซึ่งใช้เวลาในการทำไม่นาน โดยทั่วๆไปแล้วก็ไม่เกินประมาณ 15-20 นาที ขั้นตอนการทำนะครับก็คือขั้นแรกก่อนหมอก็จะตรวจก่อนว่าโอเค มันเกาะสูงจริงไหมจำเป็นต้องตัดจริงหรือเปล่า ขั้นที่ 2 หมอก็จะใส่ยาชา ใส่ยาชาเสร็จหมอก็จะทำการตัดพังผืด พอตัดเสร็จแล้วเนี่ยหมอก็จะเย็บแผล โดยทั่วไปแล้วก็จะใช้ไหมละลายนะครับ แล้วก็มีการนัดดูแผลหรือตัดไหมประมาณ 1-2 สัปดาห์ หลังทำอาจจะมีเจ็บแผลนิดหน่อยประมาณ 2-3 วันก็หายครับ นอกจากพังผืดใต้ลิ้นแล้วยังมีพังผืดอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือพังผืดใต้ริมฝีปาก มักจะอยู่ใต้ริมฝีปากบน ซึ่งทุกคนมีเป็นเรื่องปกติอีกแล้ว เพียงแต่บางคนพังผืดเนี่ยมันเกาะสูงมาก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันจะทำให้ฟันคู่หน้าของเราห่าง พอฟันห่างปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อความสวยงามนะครับ ก็อาจจะต้องมาแก้โดยการตัดพังผืดก่อน เสร็จแล้วก็อาจจะเป็นการอุดฟันปิดช่องว่าง หรือทำวีเนียร์หรือจัดฟันก็ได้ครับ